เอาละครับอย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับในโกดังหรือว่าในกลุ่มของเราครับก็ลั่นกันไปเต็มกระบุงกันไปสำหรับวันนี้ครับมีฟุตบอลมาฝาก2คู่ครับเราจะไปกันที่ศึกฟุตบอลไอร์แลนด์ครับระหว่างในทางด้านของโบฮีเมียนพบเจอกับกัดเวยูไนเต็ดครับและก็เป็นในทางด้านของวอเตอร์ฟอร์ดครับที่จะเจอกับในทางด้านของฮอกซิตี้ครับคู่นี้ครับต้องบอกได้เลยว่าเราจิบยกมาเตะในเวลาเดียวกันครับโบฮีเมียนผลงาน 5 นัดหลังสุดที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าพวกเขาหลุดเสมอไป 2 เกมและก็เก็บชัยมา 2 เกมแล้วก็หลุดแพ้ไป 1 เกมครับไอเกมที่แพ้ให้กับวอเตอร์ฟอร์ดครับส่วนในด้านของกัดเวยูไนเต็ดครับต้องบอกว่า 5 นัดหลังสุดที่ผ่านมาพวกเขาหลุดแพ้ไป 2 เกมและก็ชนะมา 1 เกมเสมอไป 2 เกมครับถ้าเอากันด้วยโมเมนตัมแบบนี้ผลงานในการเคยเจอกันมาระหว่าง 2 ทีมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโบฮีเมียนหรือกัดเวก็ตามครับต้องบอกว่าสูสีครับมีจาก 3 นัดหลังสุดต้องบอกว่าหลุดเสมอกันเนี่ยเกมเดียวแล้วก็ 2 เกมล่าสุดเป็นในทางด้านของกัดเวที่เอาชนะไปนะครับและก็มาโบฮีเมียนที่ชนะไป2-1ครับเพราะฉะนั้นครับผลงานของคู่นี้เนี่ยดูแล้วยังสูสีแต่วันนี้หน้าบ้านสำหรับโบฮีเมียน น่าสนใจครับเพราะฉะนั้นครับถ้าเป็นมุมในมุมมองของผมถ้าผมจะไปผมจะยึดใจไปในทางด้านของโบฮีเมียนครับน่าจะสุดๆสำหรับวันนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นยึดใจไปที่โบฮีเมียนครับส่วนอีกหนึ่งคู่ครับวอเตอร์ฟอร์ดครับต้องเจอกับฮอกซิตี้ครับถ้าวัดกันด้วยผลงานครับในทางด้านของวอเตอร์ฟอร์ดนะฮะวันนี้มีโอกาสครับเพราะว่าฮอกซิตี้เนี่ยนะครับถ้าเป็นเกมรับผมว่าเกมรับในทางด้านของฮอกซิตี้ไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่ครับผลงานในการเคยเจอกันมา2นัดหลังสุดเป็นในทางด้านของวอเตอร์ฟอร์ดชนะไป1เกมแล้วก็ฮอกซิตี้เก็บชัยชนะไป1เกมครับถ้าวัดกันโมเมนตัมแบบนี้จาก5นัดหลังสุดครับในการเจอกันมาคู่นี้มักจะไปจบที่สูงเต็มเวลาถึง4เกมและจบต่ำไป1เกมถ้าวัดจากฟอร์มครับต้องบอกได้เลยว่าสูสีเพราะฉะนั้นครับถ้าในมุมมองถ้าจะไปให้มองในทางด้านของวอเตอร์ฟอร์ดหน้าบ้านครับเพราะฉะนั้นจัดไปแล้วกันใครที่อยากจะเข้ามาสัมผัสในกลุ่มของเราครับ ปัดฝาหน้าช่องหรือไม่ก็ @zt95 มาเจอกันในโกดังนะครับต้องบอกได้เลยชุดโครงการเรามีให้ครับบอล45 นาทีมี1ตุงเราจัดให้อิ่มๆเร็วๆแล้วก็ต้องบอกว่า signature วางกันไว้ทุกวันนะครับตัวเน้นไม่มาเราคืนให้ครับนะฮะเราก็เสื้อกีฬาเกรดพรีเมียมฤดูกาลใหม่เราจัดให้ถึงหน้าบ้านพี่ๆวันนี้ขอให้พี่ๆโชคดีครับเราก็สมหวังในการไปแล้วกันครับขอให้พี่ๆเต็มกระบุงจังหนับครับเราเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าวันนี้เราจะไปคว้าชัยครับสวัสดีครับ